ณ แดนดินถิ่นอีสานอันอุดมสมบูรณ์ มีพระภิกษุรูปหนึ่ง นามว่าหลวงปู่เค็ม ท่านเป็นพระอาวุโสที่เปี่ยมด้วยวัตรปฏิบัติอันน่าทึ่ง ครั้งหนึ่ง ในปฐมวัยแห่งสมณเพศ ท่านได้ออกธุดงค์ในป่าลึก สู่แดนอันไพรสณฑ์ไร้ซึ่งผู้คน วันหนึ่ง ขณะที่ท่านกำลังเดินบิณฑบาต จิตของท่านสงบแน่วแน่ ทันใดนั้น เงาร่างมหึมาก็ปรากฏขึ้นตรงหน้า มันคือเสือโคร่งลายพาดกลอน ตัวใหญ่ยักษ์ ดวงตาฉายแววเกรี้ยวกราด มันคำรามเสียงดังก้องป่า ทำเอาสัตว์น้อยใหญ่แตกกระเจิง หลวงปู่เข็มมิได้หวั่นไหว เพียงแต่ท่านหลับตาลง น้อมจิตน้อมใจระลึกถึงพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ สติของท่านแน่วแน่ดั่งภูผา เสือร้ายที่เคยคุกคาม ค่อยๆลดท่าทีลง มันมองจ้องหลวงปู่ ดวงตาที่เคยเต็มด้วยความดุร้าย บัดนี้กลับอ่อนลง ความเงียบเข้าปกคลุมชั่วขณะหนึ่ง มีเพียงเสียงลมหายใจของหลวงปู่ และเสียงของเสือที่ค่อยๆแผ่วเบาลง จากนั้นสิ่งที่ไม่คาดฝันก็บังเกิด เสือร้ายหมอบลง เหมือนยอมสยบต่อบารมีแห่งหลวงปู่ มันค่อยๆหันหลัง แล้วเดินจากไปอย่างเงียบเชียบ ราวกับไม่เคยมีสิ่งใดเกิดขึ้น เหตุการณ์ครั้งนั้นเลื่องลือไปทั่ว ยิ่งตอกย้ำถึงพลังแห่งสติปัญญา และบุญบารมีอันสูงส่งของหลวงปู่เค็ม ที่สามารถเอาชนะธรรมชาติอันน่าเกรงขามได้ แม้แต่สัตว์ป่าผู้ดุร้าย ก็ยังสัมผัสได้ถึงความสงบ และความเมตตาอันแผ่ซ่านในจิตใจของท่าน